Justice League The Flashpoint Paradox เป็นหนัง DC Studio นะครับ คือการ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแรกของ DC Studio Animation อะไรหรอกเรื่องก่อนหน้านี้มันจะเป็น
ใช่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 
feel แบบ stand alone ไม่ได้ต่อกันหลังจาก Flashpoint Paradox อ่ะ มันก็จะเกิดเป็นจักรวาลหนัง Animation ของ DC เขาละ ย่อๆเลยคือ Flash ย้อนเวลาไปช่วยแม่ตัวเองในอดีต แต่ว่าการที่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาใหญ่กว่านั้น เพราะว่ามันเหมือนกับการไปแก้ไขอดีตแล้วเปลี่ยนอนาคตนะเมื่อแฟลชย้อนเวลากลับมาปัจจุบันน่ะทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย อะไรที่คุ้นเคยก็ไม่ใช่อีกต่อไป เกิดสงครามระหว่างประเทศกันนู่นนั่นนี่วุ่นวายกันยกใหญ่เพียงแค่เพราะว่าย้อนเวลากลับไปช่วยแม่ตัวเอง เพราะนั้นก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่ว่าแฟลชแล้วก็ฮีโร่ที่มันยังพอจะเหลืออยู่ในช่วงเวลาตอนนั้นน่ะต้องหาทางแก้ไขทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ อยากจะบอกว่าประทับใจมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงแรกๆที่เราเริ่มจะเปิดใจดูหนังแอนิเมชันเราพอจะรู้จักพวก Justice League อยู่บ้าง แล้วพอมาในหนังเรื่องนี้ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปจากที่คุ้นหมดเลย แล้วมันเป็นในแนวทางที่เราชอบด้วยอย่างตัวแบทแมนที่เราคุ้นๆกันมันก็จะเป็นบรูซเวนนะก็กลับกลายเป็นโทมัสเวนกลายเป็นคนพ่อดูดิบเถื่อนวิธีการเรียกว่าถึงใจคนดูเลยแหละ
อืม